กฎหมายนี่เฮ็ดแนว มาตรวจแบบนี้มันผิดกฎหมายเด้จะว่าบ่ผิดเด้ เฮ้ย เดี๋ยวมาประชาชนหูอยู่เด้อถ่ายเลยถ่ายคลิปเลยถ่ายเลยถ่ายคลิปไปโลด เออ ถ่ายเลย ถ่ายไปโลด ถ่ายคลิปไปโลด
ห่วยคือจะตรวจไปกับตรวจได้ตัวนี้
ตรวจจากตรวจใส่ก็ตรวจมันบ่แม่นเด้
มันตรวจได้อยู่ดีครับ นั่งอยู่ในเฮือนเอิ้นออกมาตรวจก็ได้บ่ครับ
ได้ครับผม
ห่วยยืน
ทำตามหน้าที่ครับ
ถนนนี่
ถนนยังไงคุณเอื้อนออกไปกับพุ่นแน่นั่น
ถนนยังไงครับอยู่เขาอยู่ใน
ใกล้ครับ
อ้าวบอกผมเบิ่งไก่เหล็กอันมาเลี้ยงอันไก่ผมได้
ไอ้
เออถ่ายรถ เล่นก็ได้อันตำรวจซุ่มนี่
เต็ม
คุณเดี๋ยวว่าคุณใหญ่ได้จริง สร้างเป็น
เข้ามาตรวจเข้ามาจะตรวจบ่
ใช่บ่ไอ้ใช่บ่
มันคิดของเขา
ไล่สดคอยยังจะตรวจเลยเอ้า จริงว่าเจ้าเอื้อนพ้นในเงื่อนบ่มาตรวจบ่ได้ไอ้ ญาติมาเถียงผมนะ อีนี้ครับผมไม่
มันผิดอยู่แล้ว
ถ่าย
กฎหมายนะผมไม่รู้คือกัน
ว่าผมยังเห็นเลยผมไม่ได้เหีย
เดี๋ยวมา
นี่ค่อย
เออ
นี่อี แต่ว่าเจ้าเฮ็ดผิดเหรอ ไอ้คนกูเลย ไปเลย
ไปเพชรกลางไทย
อยากเล่นมันเล่นได้เลยนะ
เห็นอยู่เห็นหมด
มันออกจากหน้าโพเลยนะ
โอ้ยมันบ่แม่น
ว่าใจมันจับผมหลวงได้ก็ได้
ไม่ใช่
ผมผิดผมเถียง
ชาวบ้านตรวจได้เลย
ได้ตรวจ
สามารถตรวจได้จริงแต่ว่าให้คุณเอาอยู่น้ำทาง
ในบ้านคน
พอแล้ว
นี่มันในบ้านคน
พอ
เอาสิมาเลยตัวไก่เร็วเร็ว เร็ว แค่หาตัวเองไงบอก
ในบ้านคือ
ได้
ผมเที่ยวไปเบิ่งว่า อีนี้เจ้าเฮ็ดบ่ถูกต้องเฮ็ดให้มันถือกไอ้
ไม่ใช่
อีเจ้าต้องเฮ็ดให้มันถือก
หุ่นเด็กน้อย
ถือก็ถือก
ชุมนุมคนเยอะ
ทุกมือนี่โซเชียลมันหอดเบิดไล่สดทำไล่ไล่มา
เที่ยวไปใส่
ไล่เลยไล่เลย
ไล่รถ
ไล่เลย
ไล่รถ
ครับผมตำรวจนะพวกครับ เขตที่วูนมังสาหารครับเอาเบิ่งผู้ใหญ่เขาเห็นหรอกเอาอย่างนี้
ไล่ออกไปเลย
เอ้า เอิ้นมาจากในบ้านน่ะมาตรวจหนทางเอ้าผมไม่ได้ตรวจในบ้านผมตรวจนอกบ้าน มันมอถือไอ้ นี่อีหยังนี่ผมตรวจที่หนทางแม่แล้วเอิ้นมาล่ะเอิ้นมาตรวจนั่นสิ มันเห็นบ่ได้ได้ครับผมสิเงี้ยวให้ตรวจนี่มาเบิ่งค่อย
เหี่ยวเลยคันเจ้าของบริสุทธิ์นั่นอย่าไปเถียง
ผมไม่อยากบอกอี แต่ว่าผมบอกให้มัน
บริสุทธิ์
เอ้า ตายแล้ว
ผู้ใหญ่บ้าน
ผมฟังหรอก
เดี๋ยวเอิ้นเดี๋ยวข่อยเอิ้นผู้ใหญ่บ้าน
เนี่ยเฮ็ดบ่ถืออีเฮ็ดบอกเลย
เงี้ยวเงี้ยวเงี้ยวไฟพ่อเขาเป็นอะไรไม่ได้
เออ
โอ้ยคนอยู่ในเฮือนซะนะผมแล้วมาผมไปเฮ็ดกับเขาเอิ้นออกมาตรวจได้แม่นบ่ครับ
ถ้าอยู่ในบ้านผมไม่เรียกคุณออกมาถ้าคุณออกมาคุณเรียกคุณมาผม
อ้าวเรียกในบ้านเหรอครับเรียกในบ้านเหรอครับ
โอ้ยสร้างเป็น
คุณเรียกในบ้านเหรอครับ
ในบ้านนั่นก็คือในบ้านครับ
อ้าว
ที่บริเวณบ้าน
บริเวณบ้านผม
ว่าฟ้า
อีหยังวะ
มือเพิ่นก็แล้ว
โอ้ย
จะหล่อแหล่เลย
อย่าโวยวายอยู่
กฎหมายก็ฮู้ว่าเปิดเน็ตอ่ะ
เก่งแท้เรานี่
เดี๋ยว
ใจก็ไม่มีอะไรผมไม่ว่าอะไรเข้าใจไหม
นี่มี
ถ้าเจ้าของบ
แต่ก็บริสุทธิ์ไม่ใช่หรอกทหาร
ผมบริยาตรอผมบ่ผิดน่ะ
ตัวก็ไม่ได้ผิดพี่ก็ไม่ได้ผิด
เออ
พี่สงสัย
เอาคือมาเอาเงี้ยควายท่าน
ตรวจมันบ่ถูกต้อง
อยู่กับจ่าไหม
คุณเรียกได้ครับ
เรียกได้เอามาทำมาสิตรวจน้องมันเอาไปมาเอาพูดนี้มาก่อนด้วยกัน
เออ
อีหยัง
ไปมา
เอาเจ้าของบริสุทธิ์
กับว่าสุด